อ่าสบายดีล่ะ อ้าวจะเป็นน้องน้องทงบ่เออถ้าเอื้อยมาหับบ่เออหาก็เลิกเรียนบ่ใช้โรงเรียนเจ้าอยู่ไสอยู่หลักแปดพู้เจ้าย่างมาบ่เนี่ยย่างมาบ่พี่บ่มื้อนี้บ่าวบุญมาหากะมีทางผู้ใหญ่ใจดีจากอ่าฝั่งไทยเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นก็ให้มอบหมายบ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
เพราะว่าเห็นน้องไปอยู่เล่นกับน้องน้ำมะลิเพิ่นมื้อนั้นเนาะเพิ่นก็อยากช่วยเรื่องอ่าค่าใช้จ่ายไปโรงเรียน
โดย
เนาะมื้อเท่าใดน้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
บ่ได้จักกีบ
บ่มีจักกีบเลย
โดย
อืมไปกินข้าวกินน้ำได้จ้ะ
กินข้าวกินน้ำก็ของกินเพิ่นแต่งให้
อ๋อเพิ่นแต่งให้อยู่ในศูนย์นี่เนาะ
โดย
กินแล้วก็ไปเนาะ
ตัวนี้นะกลัวตัวนี้สิว่าเฮ็ดตูบนอน
อืมแม่นๆๆๆ
ตัวนี้ว่าเฮ็ดตูบนอน
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมื่อยแรงเนาะใส่เสื้อหนังเลยมื้อนี้
โอ้ <laughs> ลูกหลาลูกผู้นั้นก็ไข่บ่ได้หด
กินยากินข้าวเด้ออืมแฮ่งแฮ่งกว่าเก่าบาดนี้ลูกหละ
โดย
เออมื้อหน้าบุญสิซื้อพวกมีตอนนั้นบุญซื้อให้ตอนนั้นยังบ่มีกับไข่
บ่ยัง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอ อกินเองบ่หรือว่าแบ่งปันให้หมู่แหน่โดยๆเอาถ้าบุญเอาเงินไว้ให้ห้าสิบพันกีบเด้อ
ขอบใจ
โดยไว้ซื้ออ่าโธ่ฮอดเวลายามค่อยค่ำลงแลงแสงตะเว็นใกล้สิลับเข้าฟ้า คนหลายต่างหน้าก็พากันเลิกเวียกเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อในตอนนี้เอาสู่ครอบครัวของไผของเราในตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวบุญก็ได้อยู่ที่สถานที่หน้าตลาดโลก อยู่ของเขตหลักเก้าหลักสิบพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีบ่าวบุญมามื้อนี้ก็มาตามหาทางน้องรัศมีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยให้บ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ทั้งน้องอ่ารัศมีพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นอยู่ในศูนย์เด็กกำพร้าเนาะอ่าอยู่ในอ่าการดูแลของอ่าครูเนาะหรือว่าของอ่าพนักงานเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าโตสิพ้อน้องเพิ่นอยู่จักบ่พี่น้องย้านแต่บ่พ้อเท่านั้นเดี๋ยวนี้เนาะจักสิเข้าไปได้จักบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าในช่วงเวลาบางโอกาสเท่านั้นจะได้พ้อกับทาง น้องรัศมีเพิ่นเพราะว่า อ่ามาโอกาสก็คือเพิ่นไปเล่นนำน้องมะลิเนาะ พอดีทางพี่ใจดีเพิ่นว่าอยากให้ อ่ามอบเงินให้จำนวนหนึ่งเนาะเพื่อ ค่าร่ำค่าเรียนนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าผู้ เนาะสิข้ามไปทางนั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า หาโอกาสข้ามบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยในรถหลายอีหลีเนาะ <laughs> เออโธ่พี่น้องเอ้ยเอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันนะพี่น้องเด้อค่อนข้างรถจะหลายแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ หาโอกาสข้ามบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยจะได้นี้บาดนี้ เพราะว่าน้องเพิ่นก็อยู่ในฝั่งตรง ฝั่งตรงข้ามของบ่าวบุญเองนี่แหละเนาะ น้องรัศมีเป็นเด็กกำพร้าสั่นพี่น้องเอ้ย เออหลายคนหลายคนก็จะได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นอยู่เนาะ อ่าทางสาวบุญบรรณาเพิ่นก็เคยซื้อโทรศัพท์ให้อยู่เนาะ โอ้ ไปพี่น้องเอ้ยหาโอกาสข้ามบ่ได้ละบาดนี้ไปลาตาเดี๋ยวข่อย คือสิบ่ได้ข้ามง่ายดอกบาดนี้เนาะ รถหลายซ้ำ อ่า เพราะว่าของเขตนี่เป็นโรงจักรโรงงานเนาะเป็นตลาดโลกที่ว่า อ่าพนักงานเพิ่นออกมา ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย อ๋อ รถหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยสิข้ามได้อยู่บ่น้อเนี่ย ไปๆๆข้ามไปไปพี่น้องไป อ๋อ เออโธ่พี่น้องเอ้ย เอ้า มันผู้ใดสมานั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีล่ะ เออ จะเป็นน้องน้องทงบ่ เออถ้าเอื้อยมารับบ่ เออหาก็เลิกเรียนบ่ ไสโรงเรียนเจ้าอยู่ไส อยู่หลักแปดพู้เจ้าย่างมาบ่นี่ ย่างมาบ่พี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ถ้าเอื้อยมารับบ่หรือว่าถ้าอ้าย อ่า ของเอื้อยมารับแล้ว เออ <laughs> อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย อ่า นั่งท่าแต่โดนแล้วบ่ เออไสเอื้อยรัศมีเราอยู่ไส อยู่ข้างในนี่บ่ อ๋อเข้าไปได้อยู่บ่เนาะ เข้าไปหาเลาได้อยู่บ่ ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้หาเลาได้อยู่บ่ซะ <laughs> เออนั่งท่าแต่โดนน่ะติ เออเรียนป.ใดล่ะเจ้าน่ะ ป.ห้าแหละเออชื่อเจ้าแนวใดเกาะ ฮะ ลินดา อ๋อน้องลินดา <laughs> โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเออมานั่งท่าอยู่ผู้เดียวมาอ่านหนังสือท่าบ่ เออเรียนเก่งนะเจ้าป.ห้าเนาะ ปีหน้าม.หนึ่งบ่ โอ้ โดยโดยโดย อ่า โอ้ เอื้อยเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ รถหลายส่ำยามนี่เนาะ <laughs> เออโดยโดยโดยเดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ยไปหาทางน้อง อ่ารัศมีเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ ว่าซั่นบ่าวไปก่อนเด้อเสยเด้อ แต่ว่าเอื้อยเจ้าบ่แม่นบ่ เออเอื้อยกำลังสิข้ามมาพี่น้องเอ้ย เอื้อยเจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ ฮะ เอื้อยภูวง อ๋อ เอื้อยภูวงน้องของอ้ายธง <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคซะเด้อซั่นบ่าวบุญไปก่อนเด้อ อ่าผู้เอื้อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องรอจังหวะข้าม ถนนมาอยู่เนาะ อ่า ไปอาไปก่อนสบายดี โดย โอเคเอื้อยมาแล้วบัดนี้เนาะ สบายดีน้องภูวง มารับน้องบ่
แม่น
อ่าคือบ่ไปรับอยู่พู้นซะ
อันนั้นหาก็เลิกงานห้าโมง
อ๋อเอาน้องเพิ่นคือบ่ไปท่าอยู่โรงเรียน
เพิ่น หมู่มาเบิดเพิ่นก็เลยย่างย่างมานำหมู่บ่หรือว่า
เอ่อหมู่มาเบิดเลยพากันเป็นย่างมาพี่บัดนี้บ่
มาคนเดียว แม่นเขาเจ้ามาเบิดเพิ่นก็อยากมา
อ๋อเฮ็ดเวียกหยังเจ้าน่ะ
ตัดหยิบ
อยู่ข้างในโรงงานนี่บ่
แม่น
อ๋อที่รถแล่นบึนบันบึนบันออกมานี่บ่ เออโดยโดยโดยหาสภากันเมื่อซะซะ ว่าสิมาหาน้องรัศมีเพิ่นเอ้ยน้องรัศมีเนาะ เห็นบ่
อยู่ในนี่แล้ววะ
เอ่อ เข้าไปได้อยู่บ่เนาะ
เข้าบ่ได้ต้องอันอันนั้น
ต้องให้เพิ่นออกมาบ่
ให้ แม่นให้น้องรัศมีอันครอบเพิ่นก่อน
ขอบเพิ่นก่อนจะออกมาได้เนาะ พี่น้องเอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวอาจจะไปติดต่อเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อสบายดีซะคอยขับเด้อรถเด้อรถลายซ้ำเด้อ โดย โอเคเนาะตัดภาพมาบรรยากาศมา พบพ้อกับน้องรัศมีเนาะสบายดีน้องรัศมี
สบายด
เอ่
ี
อ มาต้องเรียนแหละเนาะ
โดย
อ่า <laughs> เป็นไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
กำลังเฮ็ดเวียก
กำลังเฮ็ดเวียกอยู่เฮ็ดหยังล่ะ
โดย รด รดผัก
รดผักเนาะ เออโดยโดย <laughs> เอามื้อนี้บ่าวบุญมาหาก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีจาก อ่าฝั่งไทยเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นก็ให้มอบหมายบ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
เพราะว่าเห็นน้องไปอยู่เล่นกับน้องน้ำมะลิเพิ่นมื้อนั้นเนาะเพิ่นก็อยากช่วยเรื่อง อ่าค่าใช้จ่ายไปโรงเรียน
โดย
เนาะมื้อเท่าใดน้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
บ่ได้จักกีบ
บ่มีจักกีบเลย
โดย
อืมไปกินข้าวกินน้ำไหมจ๊ะ
กินข้าวกินน้ำก็ของกินเพิ่นแต่งให้
อ๋อเพิ่นแต่งให้อยู่ในศูนย์นี่เนาะ
โดย
กินแล้วก็ไปเนาะ
โดย
โดยโดย <laughs> เอามีแต่มามื้อนี้ก็ ทาง ผู้ใหญ่ เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าบ่ได้บอกอ่าชื่อเสียงเรียงนามดอกเนาะมีแต่ว่า
โดย
อยากให้น้องมะลิได้ค่าใช้จ่ายไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
โดย
ไปซื้ออยู่ซื้อกินส่วนตัวหั้นแหละเนาะ
โดย
เออ จำนวนเงินก็ อ่า สามแสนห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
โดย
สองสี่หนึ่งสองสามสามแสนห้าเด้อให้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย โดย
อ่ามีแต่น้องตั้งใจเรียนเนาะ
โดย
ความฝันใหญ่มาอยากเป็นหยัง
อยากไปเรียนอยู่เกาหลี
อยากไปเรียนอยู่เกาหลี
โดย
ป๊าดโธ่คือไปไกลแท้บาดนี้
ความฝันมันอยู่พู้น
ความฝันอยู่พู้น
โดย
อืมโดยๆ
ใจหนึ่งก็อยากเป็นหมอ ใจหนึ่งก็
อืมอยากเป็นหมอเรียนภาษาอังกฤษเก่งอยู่บ่
โดย ก็ฝึกเรียนไปนำเพิ่นนี่แหละ สบายดี
อืม
เออสบายดี
บ่าวจ้ะ
มามากับทางหมอจันทร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เขาบ่เคยเข้ามาเทื่อเนาะ
โดย
เขาว่าเห็นมีแต่บ่งปลูกเนาะ
แม่นเครื่องปลูกของฝังเพิ่นเนาะ
โดย
ทางน้องๆเพิ่นนักเรียนเพิ่นปลูกบ่
โดย ปลูกนำกันเบิดทุกคน
อ๋อช่วยกันรักษาเนาะ
โดย
นี่นี่น้องหยังเกาะ
อืม น้องรัศมี
น้องรัชนีเหรอ
โดย
โอ้บ่เคยเห็น
เออ <laughs>
บ่เคยสัมภาษณ์จักเทื่อ
โดย
เวลาน้องนอนน้องนอนอยู่ไสน้องน้อง
อยู่หั้น ห้องอยู่ อยู่ตึกนะ
อ๋อสิเป็นห้องพักอยู่พุ่น
โดย
อืมแต่ละมื้อตกแลงมาต้องรดผักรดหญ้าแบบนี้บ่
โดย เวียกหน้าที่ไผหน้าที่มัน คือหน้าที่น้องก็เกือไก่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นมอบให้ข้าน้อย แบบเอาเชื้อแบบเชื้อน้ำไปรดใส่ ไปฆ่าแมงไม้อิหยัง
อ๋อเป็นแผนกของเจ้าเนาะ
โดย
โดยๆ
นี่สิเป็นอันว่าโรงเรียนสตรีบ่แบบว่าเป็นผู้หญิงล้วนเลยบ่
โดย
<laughs> เป็นโรงเรียนสตรีโรงเรียน
อ๋อเพิ่นเพิ่น
สมาคมผู้หญิงเนาะ
แม่นสิเป็นโรงเรียนแบบอ่าผู้หญิงโดยเฉพาะเนาะ
โดย
เพิ่นสิแบ่งพวก
ผู้ชายน่ะมาเรียนบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ มีแต่ยาม แบบเข้ามายาม แบบเวรยามอ้อมปิดไฟอิหยังแบบว่า
อืม
มายามเบิ่ง ย้านเกิดหยังขึ้นมาแล้วก็ได้ญ้อนผู้ชายเบิ่งหั้นนะ
โดยโดย <laughs> เลิกโรงเรียนมาจักโมง
อืม
สี่โมงซาว
อืมไปเรียนเด้อจ๊ะ
หะ
เวลาไปเรียนตอนเช้า
ไปเรียนแปดโมง เอ้อ
อืม
เราไปจะบางทีก็เจ็ดโมงบางทีก็หกโมง
บัดน้องน้องไปไปแนวใดซะ
ขี่รถถีบไป
ขี่รถถีบไป
นั่นเด้
อ๋อรถถีบคันน่ะเพิ่นให้ผู้ละคันเลยบ่
โดย โดย แบบ
อืม
จบไปก็มอบให้คนอื่นขี่ต่อ
อ๋อตอนนี้ปัจจุบันน้องเรียนอ่าอยู่มหยัง
ม. สี่
มสี่ยังอีกสองปีถ้วนนี่เนาะ
โดย
อีกสองปีก็ได้เรียนแล้ว
โดย
<laughs> อ่าเออเออโอเคซะเนาะมีแต่ตามนี้แหละมีแต่บ่าวบุญสิได้มอบเงินให้น้อง
โดย
รัศมีเด้อเพื่อ
โดย
อ่าใช้จ่ายในการไปร่ำไปเรียนนี่แหละเนาะอยู่นำโรงเรียนซื้อข้าวซื้อน้ำกินจากทางผู้ใหญ่
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเนาะเอาอีหล่านับเอาอืม
โดย ขอบใจ
โดย <laughs> ฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เพิ่นได้เบิ่งคลิปเจ้าและอีต้นเจ้า
ขอให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง งาน งานเงินอิหยังก็ขอให้เฮงขึ้นเด้อ
โดยนบมือดีนบมือบ่ขอนี่ดีโดย <laughs> อ่าเนาะก็ต้องเป็นผู้หญิงต้องมือมือมืองามเด้อเออให้สิให้นิ่งๆ
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
สู้ๆต่อไปเด้อ
โดย
โดยเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
ขอให้ความฝันเจ้าเป็นจริงเด้อ
โดย
โดยไปก่อนจ้าสบายดี
<chuckles> ใจ
โดย <laughs>
ร้อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบรรยากาศมาฮอดทางอีลุกคลุกคลังมีแต่โศกมีแต่เหวปานนี้พี่น้องเอ้ยโคตรงงโคตรเหี่ยวอยู่เนาะ อ้าวแต่เป็นไก่ก็จะตกดินคำกับห้ากำกับมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาค่อยๆเด้อโอ้ เอามาสืบต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากไปมอบเงินมอบคำให้ทางน้อง รัศมี อ่าเพิ่นก็อยู่ในความดูแลของ อ่า กรมเนาะศูนย์ สหพันธ์แม่หญิงเนาะ จากบุญสิเอิ้นแบบใดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำเนาะ อ่าก็มาบุญมีหน้าที่ อ่าเป็นสะพานบุญให้เนาะทางผู้ใหญ่ใจดีจากทางฝั่งไทย ได้ไปมอบเงินมอบคำไปที่เรียบร้อยเด้อพี่เด้อเนาะ อ่า เดี๋ยวแม่นทางนี้บ่
ว่าแล้ว
บ่แม่นได้ขอยว่า
แม่นบ่
บ่แม่นได้ ฮะ คือบ่เราเห็นกกอะเนาะ
โอ้ย หลงลืมเจ้า
โอ้ แม่นแล้วแม่นแล้วมาสืบต่อพี่น้องเอ้ยตามหาเส้นทางลัด เนาะ เส้นทางลัดเข้ามาหาน้องใบตองแห้งพี่น้องเอ้ย อืมอยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แบบบุก ทางลัดเลยนี่บ่ไปทางเก่าอืม ไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่อยู่บ่เด้บาดนี้
จังว่าเด้อบัดนี้ผลปลูกเราพอ
ปูจางฟางอยู่
อ่าปลูกพอฟังแล้วบ่พี่น้องพอ กินหมากกินหยังแล้วบ่
อืม
ไปเบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
ไป
ใช่ พี่น้องเอ้ย อ๋อบอนพักบอนเช้าเพิ่นได้นี่ ขออนุญาตเด้อโอ้ย ไม่ต้องแห้งบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่มักงิ้วแห้ง ไม่ต้องแห้งไปทางใดดิ บอนพักบอนเช้าเพิ่นได้นี่เนาะ ใต้ต้นหมาก ยังนอนนี่ โอ้ คักแท้นี่ มันเป็นหมากช้างวุ้นบ่จัก ฮัลโหลคำน้อย เอ้ยอาจื้อเอ้ยเจ้ยเจ้าไปไส สมอยสิมีแท้บาทนี่ อ๋อผลปลูกเราหมักพริกหมักพาย มันคือเหลืองเออเฮออยู่บาทนี่พี่น้องเอ้ย บ่พอฝุ่นบ่จักนี่ ตองเอ้ย ตองแหง ตองแหงอยู่บ่ ฮู้ พี่เด้อ อยู่อยู่บ่ มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ พาบักทั่วเพิ่นบ่มีคนอยู่ลักบักทั่วก่อนเด้อ ลักบักทั่วก่อนเด้อ <laughs> เออ ปาโทบักทั่วแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
มาเลยลูก
อ่ามีคนอยู่ลักบักทั่วไปตำก่อนเด้อ
โอ้ยมันจะมาล้างบักทั่วแล้ว
<laughs> ว้าโธ่พี่น้อง เบิ่งซอยบาบุญแน่ มันก็โพดก็โพดคักแท้นี่ อืม ผู้ทางอาชีทัดเฮาสบายดี
ความกำลังว่าสิไปขอไม้เฮ็ดไม้คาน
อ๋อ ปอมีหยังอันนี้
ไม้คานหัก
ไม่ไม่ยังไม่ใช้นี่ไม่นี่
โอ้ยของกินเหงื่อเพิ่นอยู่ในโคลาวเพิ่นถิ่ม
เพิ่นทิมแล้วจะเอามา
โดยขามั่วนะก็แล้วนี่
เจ้าสิมาเฮ็ดได้ไหนบัดนี่นะ
ก็สิมาแอมมั่วนี่แหละก็สิมาเฮ็ดหัวมันเป็นพาเลทเก่าแต่มันก็สิกุ้มอยู่ปีนึง
โอ้ เอามาเฮ็ดหัว
กำแพงขามกำแพงไป้
โอ
แบบเขาค้นมาแล้วเขาทิ่มแหละ
เขาทีมหน้าแล้วเอาขามา
เขาทิ่มแล้วเขาไปแบกเอา
คนผู้เดียวเลยบ่นี่
มาเฮ็ด ผู้เดียว
ปอ
ผู้เรียนมาเมื่อนี้ก็ได้มา
เสียวไม้ทั่ว
เอามาเฮ็ดหัว
อืมไม้เป็นไม้พาเลทเนาะ โอ
ก็ได้อยู่กุ้มอ้ยู่ปีหนึ่ง
ผู้มันกลัวปีหนึ่งผู้ใดนี่ถ้าเบิ่งเนาะ
ตัวนี้นะกลัวตัวนี้สิว่าเฮ็ดตูบนอน
อืมแม่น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 
ตัวนี้ว่าเฮ็ดตูบนอน
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมื่อยแห้งเนาะใส่เสื้อหนังเลยมื้อนี้
โอ้ ลูกหลานลูกผู้นั้นก็ไข่บ่ได้หดกำลังสิไปตัดไม้ค้านไม้ค้านฮัก
ไผไข่น่ะ
โอ้ยนางใบตอง
ไข่บ่โอ้ย
โดย ย่าบ่ให้ไปโรงเรียนกลับไป
โดย อ๋อทุกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงมาแล้วบ่
อืม พี่พี่พี่เบิ่งซอยแหน่บ่บุญพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งซอยบ่บุญแหน่
ขอบุญมาครับขอจันมา
ผลปลูก ผลปลูกและพืชเพิ่นนี่ป้า ใช้ปุ๋ยบ่นี่
อันนั้น ทุนขี้งัวแหละเอามามักใส่
อื ม
อันแช่น้ำไว้ก่อน
โดย
ไป
อืมคัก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 มาตอนนั้นยังเป็นดอกเนาะ มามื้อนี้นี่ เป็นหมากแล้วบาดนี้
ผมก็สั่งความแม่ว่าเออกินก็กินอยู่แต่ว่าต้นเนื้อใหญ่ๆแบบนี้นะตัว
โดยโดย
ไว้เห็ดแนวว่าไปซื้อมันก็แพงเลยมันกระป๋อง
โดยแม่นอยู่ ครับ สบายดีน้องไม่ต้องแหง <laughs> น้องใบตอง
จมหาพอบุญอยู่
จมหาอยู่บ่นาง อืมสบายดี
สบายดี
โอ้เป็นไข้บ่ ใช่พี่น้องเบิ่งหนีไปแน่ เป็นไข้ได้จักมื้อเลย
หาก็เป็นเมื่อวานนี้
เขาเป็นเมื่อวานนี่ใส่เบิ่งฮะ
โดย
อืมขี้หุ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินยาแล้วบ่
กินแล้ว
กินยากินข้าวแล้ว อืมแห้งแห้งกูเก่าป่านนี้ลูกละ บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำเนาะ
ไป
ไปคือเก่าเป็นไข้ก็ไปบ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย ได้พวกแนวทั่วเจ้าคือเป็นลายแท้ ฮะ ปาโธ่ ได้ไปได้ขายแล้วบ่ลูกเอาไปขายแล้วบ่
เอาไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้ว
โดย
อืมไม่เฒ่าบ่เอาไปขายนะ
โดย
เพิ่นเอาไปขายอยู่ไส
ตลาดใหญ่
อยู่ตลาดหลักแปดเฮานี่บ่
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่สวรรค์พู
โดย
โอ้ไปขายอยู่ตลาดสวรรค์พูพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายมัดได้ใดเด้เนาะ
เพิ่นขายมัดหนึ่งห้าพัน
อืมถ้าว่าสมมุติว่าบ่บุญสิซื้อนำนี่ปิดขายได้บ่
บ่ฮู้นำแม่
โอ้นำแม่เนาะแม่ไปไสซะ
แม่อยู่เทิง
โอ้
เพิ่นว่าพ่อบุญกับพ่อจันคือบ่มาน้อสิปีนให้
อืมจะปิดมักถั่วให้
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มีแต่บ่บุญสิซื้อซอยแหล้วเพราะว่าเจ้าอ่าปลูกขายเนาะเอาไว้ขาย
โดย
บ่บุญสิซื้อซอยเด้อถ้าเพิ่นขายเด้อมันพอปิดอยู่บ่มันพอปิดแล้วบ่นี่เนาะอย่าว่าเพิ่นทันยังพอปิดบ่จัก
พออยู่
พออยู่บ่
โดย
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยพ่อบ่เจ้าแบกพ่อแบกไม้มาเบิดนี่บ่พ่อเจ้าน่ะ
โดย
เพิ่นคือเก่งแท้เนาะแบกข้ามกำแพงเลยบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยคักแล้วคักแล้วใส่มาพี่เบิ่งหม้องบัวเบิ่งหะพาย่างเบิ่งหม้องน่ะอืมพาบุญไปเบิ่งแหน่อยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ผักบัวก็เนาะพี่อืมเอาพริกได้ลงเบิดบ่พริกเจ้าใช้สวนเจ้าบ่อนใดของเจ้าแบ่งกันบ่กับพ่อกับแม่เจ้า
หึ
แบ่งคนละโซนบ่
ผู้เอา
ใช้ของเจ้าเป็นแล้วบ่พี่บ่ของเจ้าน่ะ
โดย
<laughs> ยังบ่เป็นซ้ำบ่เออยังบ่เป็นซ้ำเนาะอืมไข่ก็บ่ได้อยู่เนาะไปโรงเรียนเจ้าก็เนาะ
โดย
อืมโดยเนาะเก่งหลายเด้อจ้าเก่งหลายขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยบุญบ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนพี่น้องเนาะผลปลูกของพ่อเจ้านี่คือว่าอลังการหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะทางอาสิทัศน์เพิ่นนี่มีทั้งกำลังใจมีทั้งความรู้ทางด้านความปลูกผังผลพืชแต่ว่าบ่มีทางด้านดินดอนตอนหญ้าให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ลำบากอยู่เนาะ
ลาย
อ่าแต่ว่าบ่ลำบากใจบ่ลำบากกายปานใดเพราะว่าเพิ่นดุเนาะ
โดย
อืมยอมรับอยู่พี่น้องเอ้ยยอมรับอยู่เก่ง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 ว้าโธ่พี่มาบัดนี้จนตื่นแล้วบ่บุญกับน้องนางเนาะจมหาพ่ออยู่บ่
โดย
จมวันนี้ใด
กำลังมีแผนการที่เฮ็ด
หึ
หม้องนอนใหม่
จะจมวันนี้ใด
น้องว่าพ่อบุญกับพ่อจันคือบ่มา
อืมโดยโดยโดย <laughs> อ้าวพ่อบุญมามื้อนี้กะมาเยี่ยมมายามเบิ่งพอดีพ่อบุญมาเวียกทางนี้พอดีเนาะมาอยู่แถวใกล้ๆเจ้านี่แหละพอดีพ่อหมอจันทร์ก็สิเข้ามาเยี่ยมเจ้าเลยเนาะมาเบิ่งถั่วหมักแตงเจ้านี่แหละมีแต่หมักถั่วหมักแตงบ่มีเนาะบ่มีหยังมาฝากซ้ำมีแต่บุญนะจะเอาเงินไว้ให้เด้อไปซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงร่ำโรงเรียนเด้อ
โดย โดย
เออมื้อหน้าบุญสิซื้อพวกมีตอนนั้นบุญซื้อหาตอนนั้นยังบ่มีกับไข่
บ่ยัง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอ อกินเองบ่หรือว่าแบ่งปันให้หมู่แหน่
กินไปครอบครัว
กินในครอบครัวแน่เนาะ อืมคิงคุมจังเลยพี่น้องเอ้ย โดยโดยเอาสาวบุญเอาเงินไว้ให้ห้าสิบพันกีบเด้อ
ขอบใจ
โดยไปซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงเรียนเด้อ
โดย
โดยโดย ไปซะเนาะเดี๋ยวจะให้เจ้าไปหาทางบ่าวจันทร์ก่อนเด้อบ่าวบุญจะได้ จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนลาพี่ลาน้องลาป้าลาลุงแน่
ขอบใจ
โดย เช้าไวๆได้เป็นไข้เด้อ
โดย
อืมอยู่ดีมีแฮงเด้อ มื้อหน้าพ่อบุญสิมาเยี่ยมใหม่
โดย
เนาะ <laughs> เอาสบายดี
สบายดี
โดย <laughs> โอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ เบิ่งซอยบ่าวบุญเนี่ยพี่น้องเอ้ยผลปลูกเพิ่นงามงามงาม คักหลายเป็นหมาก ทั่วทั่วทีปเลยบาดนี้เนาะ ในบ่อนเพิ่นปลูกนี่ อ้าโธ่ สะออนสะออนความดูมันของเพิ่นเนาะปลูกพัง เฮาได้ค้าได้ขายไปขายอยู่ตลาดใหญ่ตลาดสวรรค์ไซ ตลาดสะหวันนะเขตเนาะ โดย <laughs> เอามื้อนี้กันเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณกันในคลิปเดียว มาหาทางน้องรัศมี แล้วก็สืบต่อมาหาทาง น้องใบตองแห้งมาดูและว่ามาเบิ่งความคืบหน้า การปลูกผังของ อ่าสองพ่อลูกแล้วก็ทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ โดยโดย <laughs> เอาจังได้กับพี่น้องกันเนาะบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางพี่ใจดีจากฝั่งไทย ก่อนที่จบคลิปนี้กันเนาะขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่หลายที่ให้มาบุญมาเป็นสะพานบุญให้ ส่งเงินให้น้องรัศมีเพื่อเป็นค่าร่ำเรียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ผลปลูกของอาศิทัศน์กับน้องใบตองแห้งแล้วก็ทั้งแม่เฒ่าเพิ่นสามคนเนาะ
นี่ของน้ำไม่ต้องแห้งแล้วนี่นะ
อืม นี่ห้องน้ำไม่ต้องแห้งบ่
เออ
อ่าโธ่เกิด
ของน้ำไม่ต้องแห้ง ใส่ก้อนช้ำเสียหญ้าหยังก็บ่ทันแล้วมื้อนี้บ่ได้หดพอหดแทน
อ่า โดย
พอคนสิกำลังหดเครื่องปลูกอาไม้ค้านหักแล้วหนูหักแล้ว
ห่าน
ความสิไปตัดไม้เกือบบ่พอ
<laughs> โดยโดยโดยโอ้เก่งขนาดเนาะเจ้าเนาะ
มาก็แบกไม้ออกมาแล้ว
พี่ เฮ็ดห่านนี่พี่เลยบ่นี่
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดบ่นอนอาศัยยามร้อนแบบนี้แหละ
เนาะ
อายน้ำขึ้น
หาน้ำขึ้นมันเย็นเนาะ
โดย
มานอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ทั้งลุ่มก็เป็นลังเทื่อก็มี
อืมระวังเด้อเพราะเมื่อแต่นอนน่ะตุ้ยลงน้ำเด้อ <laughs> น่าสิคันอยู่เนาะ
บ่แล้วยังได้ขันอยู่
โอ้ยมันเฮ็ดคักเลยพี่น้อง
สิสูง อีกตื้มอีกสูงจักหน่อยบ่นะ
คือว่าได้โอกาสใหม่เพิ่นถิ่มเนาะ
ไม่ก็หาอึด ไม่เสาไม่เสานี่แบบนี้นะ
<coughs> โดย
ไปหาอยู่ไสสวนเพิ่นหน้าเพิ่นเขาก็บ่กล้าตัด
อืม โดยโดย
บ่อนใดเปล่าวางเนี่ยก็หาตัดมาใส่
อืม เอาเอาสาวนดีใจนำ
อันนี้ลัก ลักเสาตัวนี้
นับถือหลายนับถือ อ่าความขยันของเจ้าเด้อ
โดย
นับถือหลายดีใจเนาะ
สู้แล้ว
เห็นเจ้าไปนั่นนี่
หลายป่าครอบครัวแม่ก็เฒ่าอ้ายก็คนนั้นนั่นเนาะ
ดีใจ อืม โดยโดยโดย
เออข่อย
เจ้าจังได้ก็สู้ๆต่อไปได้เด้อเมื่อกี้บ่ได้มีหยังมาฝากให้มีแต่ให้เงินทางน้องเพิ่นห้าสิบพันกีบ
ผู้เดียว โดยโดย โดยโดย
พอได้ไปเพิ่นซื้อไปหำไปเรียนเนาะ
โดยโดย
โดย <laughs> ไผชาวบุญจบคลิปเพียงสนุกก่อนเด้อมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
จะ สบายดี
โดยสู้ๆต่อไปเจ้าก็เนาะ
โดย
โดยโดยโดย <laughs> ไผชาวพี่น้องบุญก็ได้ขอจบคลิปเพียงสนุกก่อนมาให้กำลังใจเยี่ยมยามทางครอบครัวอาศิทัศน์ พร้อมกับหาลุงจันทร์ Channel เนาะหรือว่าบ่าวจันทร์เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ บอนแคมน้องเพิ่นกะ มีฮอด ต้นไม้งามๆดอกเศรษฐี อืม อืมพี่พี่น้องเอ้ย สุดคันคูนคันธนาเลยนี่คูน้องสะเลยนี่ เนาะ <laughs> พระอาจารย์ลาพี่และน้องพร้อมบรรยากาศยามค่อยค่ำลงแรงอยู่สวนของอาชีทัดน้องใบตองแห้งเด้อมานี่เด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขูสู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญสาละวันตลอดมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผู้เล็กผู้น้อยเด้อพี่น้องเด้อต่อเติมเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปในข้างหน้าเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณในหลายๆเบิดสุขูสุคนเด้อไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คน โอ้ยสบายดีสบายดี